ส่องเรทค่าตัวเวียร์ ศุกลวัฒน์รับงานแต่ละครั้งได้เงินมากขนาดนี้ เปิดราคาเรทค่าตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงในปี 2565 พบว่ารับเล่นละครจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 บาทต่อตอน ถ้ารับงานโฆษณาประมาณ 7 ล้านต่อชิ้น และออกอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่องาน ทางนี้หนุ่มเวียร์ยังติดอันดับ 6 ดาราชายค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทย ปี 2565 สำหรับพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์เพิ่งออกมาประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ โดยฤกษ์แต่งงานนั้นคือวันที่ 17 กรกฎาคม 65 โดยหนุ่มเวียร์เปิดเผยว่าด้วยวัยก็พร้อมแล้วไม่ได้ปิดหาช่วงเวลาที่เหมาะเราน่าจะต้องมีครอบครัวด้วยวัยความพร้อมจังหวะก็คุยกันดูคิวกันไปมาเขาอยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าใช่ก็ดูฤกษ์ยามที่เหมาะสมเป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุด